พลอยไลฟ์ขายกะละมัง ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังขยันมากอีกด้วยสำหรับนักแสดงสาว พลอยชิดจันทร์หง วัย สามสิบสี่ ปี ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสี่ที่ยังคงสวยแซ่บมากๆเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้แต่งงานไปกับนักธุรกิจหนุ่มชาวฮ่องกง ที่ชื่อว่าเคนหง และมีลูกชายลูกสาว คือน้องชิโน่ น้องชิลลี่ น้องชีตา น้องชิลีน โดยพลอยนอกจากจะกลับมารับงานในวงการบันเทิงแล้ว เจ้าตัวก็ยังมีธุรกิจที่ทำกับสามีมากมายเลยทีเดียว ล่าสุด พลอยผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ เมื่อไม่นานมานี้เธอได้ออกมาไลฟ์สดขายกะละมัง จนกลายเป็นประเด็นฮือฮา คนรวยนั่งขายกะละมัง คนไม่มีตังค์นั่งโพสต์แต่ปัญหาชีวิต สะดุ้งอยู่นะ วันก่อนพลอยชิดจันทร์นั่งไลฟ์ขายกะละมัง วันนี้พิมรี่พาย ยืนไลฟ์ขายแชมพูทุ่มเทขนาดนี้ ระดับคนพันล้าน เขายังไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อย นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น นั่นก็เพราะเขาไม่เคยหยุดทำ ระดับพลอยชิดจันทร์พิมรี่พายที่โคตรรวยอยู่แล้ว เขาแทบไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เขายังไม่เคยหยุดยังทำขนาดนี้ ต่อไปใครบูลลี่ด้อยค่าแม่ค้าออนไลน์ ต้องถามตัวเองแล้วไหม ว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ฉันผู้ซึ่งโพสต์ขายสากกระเบือยันเรือรบ ใครจะรำคาญจะไม่คบ จะลบเพื่อน หรือใครจะนินทาด้อยค่าไม่เคยแคร์ แฮชแท็กแม่ค้าจงเจริญ จนกระทั่งพลอยได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า แท็กพลอยกันมาเยอะมาก ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ดิ้นรนสู้กันต่อไปนะคะ งานหนักไม่เคยฆ่าใคร ทุกงานที่พลอยทำ ดีใจที่มีโอกาสได้ทำได้สู้ ส่งพลัง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกอาชีพสุจริต ไม่ได้ทำร้ายใคร ทำให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ที่สำคัญทำในสิ่งที่รัก และรักในสิ่งที่ทำนะคะ แฮชแท็กพลอยชิดจันทร์ท่ามกลางผู้คนแห่ชื่นชมสนั่น